มันมีอัตตาตัวตนที่รุนแรงมากนะคะ เป็นอัตตาตัวตนที่ทำร้ายเราสุดๆเลยคือ เราจะไม่ยอมอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอ เป็นไหมแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนใหญ่แม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนใหญ่คนที่สู้คนเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ผู้นำครอบครัว เป็นพวก เดอะแบก อะ หนึ่งในนั้นคือจีน่า เราโคตรอยากจะอ่อนแอเลยนะ เราอยากอ่อนแอนะ จิตวิญญาณเราอะในสภาวะตอนนั้นคือมันเหนื่อยมาก มันอ่อนแอมาก แต่อ่อนแอไม่ได้ เพราะว่าคนข้างหลังที่ที่มองเราอยู่อะอยากร้องไห้มากอะในสภาวะที่เรารู้สึกเราเบิร์นเอาท์กับงานตรงนี้เหลือเกินอะหรือว่าเราเจอผลเราเราเจอกระทบมากเกินอะแล้วเราอยากร้องไห้มากอะแต่ด้วยการที่ถูกสอนมาว่าเฮ้ยต้องเข้มแข็งนะเว้ยหรือมีสายตาของแม่มองเราอยู่อะร้องได้ไหมมีสายตาของลูกร้องเอ่อมองเราอยู่อะร้องได้ไหมไอ้พวก เดอะแบก พวกเนี้ยร้องไม่ได้นะจีน่าอยู่สภาวะนั้นมาแล้วนะคะเราจะมีเอ่อสร้างเกราะขึ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะเว้ยต้องร้องไห้ไม่ได้นะอ่อนแอไม่ได้นะบอบบางไม่ได้นะต้องอยู่ในโหมดเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลามันเหมือนการเอาหินมาทับตัวเองเอาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วหายใจหายคอไม่ได้ถ้าใครอยู่สภาวะนี้จีน่าบอกว่าให้ไปฝึกเขียนนะนะคะมันเป็นการเขียนบำบัดจริงๆแล้วคุณจะไปร้องไห้จากการเขียนของคุณร้องไห้ด้วยการที่บางทีคุณไม่มีน้ำตานะแต่มันจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะมันมีการไหลออกเพราะคุณไม่จำเป็นต้องต้องเข้มแข็งแล้วไงคุณอยู่กับกระดาษต่อหน้าแล้วคุณก็เขียนของคุณไปมันเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนคุณก็เขียนไปดิเขียนเขียนไปเอาออกเอาออกแล้วฉีกทิ้งทำลายจบเดินหน้าต่อเวลาถ้าทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะเหมือนกับการเคลียร์ก้อนหินที่ทับตัวคุณทีละก้อนละก้อนละพอก้อนหินของความหนักตรงนี้มันเอาออกละเคลียร์ปุ๊บคราวนี้คุณจะไม่ได้ทำสมาธิอยู่บนพื้นฐานของความเครียดละแต่คุณจะเริ่มทำสมาธิบนพื้นฐานของการรักตัวเองได้ไม่ใช่สภาวะที่ยังแบกหินอยู่เลยนะยังแบกก้อนหินหนักๆอยู่แล้วไปนั่งทำสมาธิมันก็หนักไงแต่คราวนี้คุณเคลียร์ด้วยการเขียนออกไปละตัวคุณเริ่มเบาละเริ่มเบาเริ่มเบาละเริ่มมองเห็นโลกอีกโลกนึงละเริ่มมองเห็นความเป็นจริงเมื่อคุณเขียนคุณจะเริ่มยอมรับตัวเองว่าเฮ้ยฉันก็มีมุมอ่อนแอเว้ยฉันก็อ่อนแอได้นะฉันก็ร้องไห้ได้อะพอคุณเริ่มยอมรับตัวเองได้ปุ๊บว่าคุณคือคนคนหนึ่งที่สามารถเผยมุมลบๆของตัวเองได้มุมที่โลกใบนี้ไม่ยอมรับอะปิดท้ายด้วยการทำสมาธิคุณจะเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้นเพราะคุณไม่ได้เกลียดตัวเองแล้วคุณไม่ได้ไม่ได้เอาก้อนหินลงไปด้วยระหว่างทำสมาธิทางมันจะเริ่มค่อยๆโล่งปล่อยวางเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเข้าสู่สมาธิได้ง่ายและคราวนี้ชีวิตใหม่คุณจะเริ่มเกิดขึ้น